บลิงค์ทั่วโลกส่งกำลังใจให้เจนนี่BLACKPINK หลังได้รับอุบัติเหตุในกองถ่ายซีรีส์ เจนนี่BLACKPINK เป็นหนึ่งในนักแสดงในซีรีส์ทางโทรทัศน์ เอช บี โอ เรื่อง The Idol ซีรีส์นี้ร่วมสร้างโดยนักร้องนักแต่งเพลงชาวแคนาดา เดอะวิกเกน แซมเลวินสัน แห่งอิวโฟเรีย อย่างไรก็ตาม เมื่อเร็วๆนี้แฟนๆทั่วโลกต่างแสดงความกังวล หลังจากที่นักเต้นและเพื่อนร่วมทีมเชลซีฟูจิเปิดเผยว่าเจนนี่BLACKPINK ได้รับบาดเจ็บระหว่างการถ่ายทำซีรีส์เรื่องดังกล่าว โดยโพสต์ดังกล่าวถูกเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่น แปลว่าเจนนี่สมาชิก BLACKPINK ยุ่งมาก ด้วยตารางงานที่เข้มงวดมากจากเกาหลี ขณะถ่ายทำนักเต้นสังเกตว่าเธอทำงานหนักทั้งๆที่บาดเจ็บ แฟนๆที่อ่านความเห็นชื่นชมเจนนี่ในความเป็นมืออาชีพของเธอ และพยายามทำทุกอย่างออกมาให้ดีที่สุด หลายคนบอกว่าพวกเขาภูมิใจในตัวเธอ และหวังว่าเธอจะให้ความสำคัญกับสุขภาพของเธอก่อน